พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับผมดรุชาวีรพงศ์ CEO บริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะเราทำบริษัทสินเชื่อรถยนต์นะก็รวมถึง Car for Cash ด้วยเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจนี้มากว่า 40 ปีนะเราจะมีการเปลี่ยนชื่อย่อนะ ECL เป็น East อย่างที่ทุกคนเรียกเราอยู่แล้วว่าเป็นบริษัทตะวันออกภาษาไทยก็ East ก็ดีกว่าการเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นคราวนี้นะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญซึ่งบริษัทก็จะเป็นบริษัทต่างประเทศล้วนบริษัทญี่ปุ่นประมาณ 51% ผมเชื่อว่าตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยและฐานเงินของเขาดอกเบี้ยต่างๆที่เป็น cost ที่ต่ำที่สุดที่จะหาได้ในโลกเนี่ยดอกเบี้ยญี่ปุ่นก็ไม่มีอยู่แล้วนะส่วนต่างของเราก็ได้ดีขึ้นแข่งขันได้มากขึ้นตอนนี้ตลาดที่ประเทศไทยก็ทราบอยู่ว่าเรามียอดขายปีละประมาณ 500,000 คันนะต่ำที่สุดในรอบ 15 ปี 900,000 แต่เห็นกันมาเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งเพราะว่าด้วยรถยนต์เปลี่ยนเทคโนโลยีปีที่แล้วเนี่ยถ้าเห็น EV เนี่ยซื้อไปล่วงหน้าทำให้ระหว่างจะซื้อรถสันดาปกับรถ EV ผมว่าตัวจะให้มาปล่อย 5 6 7 ไปเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเวลารถใหม่ขายน้อยเนี่ยมันเหมือน iPhone ที่ไม่ได้ออกรุ่นใหม่มีความคล้ายคลึงกันรถเก่าหรือ iPhone รุ่นเก่ามันจะถูกเปลี่ยนมือหมุนอยู่ในตลาดอย่างนี้ตลอดเวลาไม่มีของใหม่เติมของเก่าก็ใช้ต่อไปอาจจะใช้มากขึ้นหรือเปลี่ยนเป็นรถใหม่รถเก่าที่อายุน้อยลงแล้วเนี่ยคนที่จัดสินเชื่อกับเรา 48 งวดพอผ่านไป 24 งวด 36 งวดเนี่ยเขาก็ปิดแล้วล่ะครับเขาไม่ใช้ถึง 48 เพราะมันนานไปเขาก็จะไปหารถมือ2ที่ใหม่ขึ้นรถมันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้สังเกตดูว่า EV ตอนนี้ออกมาเป็นมือ2แล้วราคาหล่นมาค่อนข้างเยอะไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะฮะทำให้มูลค่าของรถเนี่ยเราเองก็ปล่อยน้อยลงด้วยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครปล่อยรถราคาเต็มราคาหรอกครับเพราะมันสูงมันแพงครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้แบงก์เองก็ระมัดระวังที่ครูรวนก็เป็นเรื่องที่ ทั้งข่าวทั้งสถาบันการเงินก็ระวังมากเราเองเป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อเหมือนกันเราก็มีความระมัดระวังเช่นกันแต่ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพมากกว่านะจะเป็น white collar มากกว่าจะเป็นคนที่ทำงานที่อยู่ใน area ที่ไม่ได้กระจายหรือต้องมีสาขามากมายเราก็ไม่ได้ทำเกษตรกรเราก็ไม่ได้ทำในธุรกิจที่เป็นตลาดอะไรมากจะเป็นคนที่อยู่ออฟฟิศมากขึ้นผมไม่ได้กังวลเรามีแผนที่ว่าเราคงต้องขายหนี้ NPL ออกไปบางส่วนเพื่อลดลงมานะครับแล้วก็การปล่อยสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะทำให้เราเนี่ยรักษาอันดับลดลงของ NPL ได้มากขึ้นก็ยังมองว่าจะกลับมาเป็น6 หรือ 7% ในเร็วๆนี้ครับภายใน1ปีนี่แหละครับเราเตรียมปล่อยสินเชื่อปีนี้ประมาณ 3,000 ล้านนะครับเป็นเป้าหมายแรกจะร้ายตัวพอร์ตสินเชื่อจาก 7,000 ล้านเนี่ยขึ้นไปประมาณ7 ถึง 8,000 ล้านตั้งเป้าเราน่าจะถึง 10,000 ล้านภายใน3ปีตอนนี้เรามีรายใหญ่ถือหุ้นด้วยอิโตชูก็ไม่ใช่บริษัทเล็กไม่ใช่เงินที่เข้ามาเพิ่มทุนนะครับแต่ว่าศักยภาพในการหาเงินกู้เนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนี่เราปล่อยมอเตอร์ไซค์มากกว่ารถยนต์นะครับประมาณ 60-40 ถ้าเป็นรถยนต์ถ้า 20,000 คันของเราจะอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ประมาณหมื่นกว่าคันปล่อยบิ๊กไบค์เราน่าจะเป็นเจ้าตลาดรองจากแบงก์กรุงศรีมาครับสังคมคนที่เล่นบิ๊กไบค์จะรู้เลยว่าเฮ้ย ECL นี่มันเร็วมากค่า forecast เราดูจากฐานลูกค้าเก่าแล้วก็ดูลูกค้าใหม่ที่เป็นลูกค้าที่ใช้รถยนต์ที่อยู่ในฐานกรุงเทพระบบการอนุมัติสินเชื่อ Car for Cash ของเราเนี่ยไม่ได้เหมือนคนอื่นถ้าอนุมัติเนี่ยต้นดอกเบี้ยที่ให้เนี่ยจะต่ำมากจะอยู่ประมาณ 12-14% เมื่อเทียบกับคนอื่นเนี่ย 17-18 ถ้าได้ของเราเนี่ยก็คือเราคุณเป็นลูกค้าดีครับปัจจุบันเรามีพอร์ต Car for Cash เนี่ยที่ไม่มี NPL เลยนะฮะทางอิโตชูเองก็เคย ถือหุ้นทาง Easy Buy อยู่เขาก็มีเทคโนโลยีที่เราจะต้องค่อยๆดูว่าเขาจะป้อนมาให้เรายังไงด้วยจะชำนาญเฉพาะเรื่องการหาสินเชื่อกับการวิเคราะห์สินเชื่อเป็นหลักเรื่องการบริหารหนี้ต่างๆเนี่ยเรามีรถยึดอยู่แค่180คันทั้งบริษัทเนี่ยไม่เคยมีรถยึดเกิน200คันเลย พอเราปล่อยมอเตอร์ไซค์มากขึ้นสภาพคล่องของมอเตอร์ไซค์มันขายง่ายกว่าเพราะคนมันใช้มอเตอร์ไซค์ในการทำมาค้าขายแต่รถยนต์ยึดมาก็ช้ากว่าเราไม่ได้ปล่อย commercial car นะครับเราไม่ได้มีรถ truck รถบรรทุกรถปิกอัพเราไม่ได้มีอย่างนั้นเพราะพวกนี้เราระวังมากเราไม่ชำนาญเรื่องพวกนี้เลยธุรกิจนี้มันก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลารถมือสองมันก็เป็นรถที่ราคาต่ำกว่าแล้วเมืองไทยเป็นเมืองอะไรเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆเมื่อไหร่รถมันเก่ามันถูกไปขายต่างจังหวัดผมก็จะไม่ค่อยเกี่ยว dealer รถใหม่น่าเป็นกังวลมากกว่า Car for Cash มันมีข้อดียังไงรู้ไหมครับเพราะว่าคุณเนี่ยมีรถที่ปลอดภาระแต่เช่าซื้อเนี่ยคุณนึกอยากได้รถแต่คุณไม่มีเงินไอ้ของที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาก่อให้เกิดฉุกเฉินดีกว่าแต่ที่ผ่านมา
เฉิน
Car for Cash ของที่อื่นก็ดอกเบี้ยสูงมากนะก็จัดกัน17 18ถึง20 กว่าอยู่นะครับแต่ทุนผมก็ต่ำผมมีแบงก์ญี่ปุ่นสนับสนุนอยู่ด้วยครับก็มีรายได้ชัดเจนก็มีถิ่นฐานอยู่ในกรุงเทพมีบ้านมีช่องจริงไม่ใช่เช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็วิเคราะห์เยอะเหมือนกันครับสินเชื่อปล่อยไม่ใช่เรื่องยากครับเราจะอนุมัติหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่มันไม่มีใครมาขอสินเชื่อเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น
ที่แล้วยอด reject rate ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อก็เราก็จาก10แล้วก็อนุมัติประมาณ6นะฮะ
อ๋อ
ครับ
ก็เข้มยิ่งกว่าเดิมเข้มงวดยิ่งกว่าเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยทำไมน้อยจังอะจาก10เหลือ6
อ๋อแล้วก็อนุมัติค่อนข้างจะครึ่งๆแล้วนะครับ ครึ่งๆแต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าจะไม่ค่อย bargain เรื่องดอกเบี้ยนะฮะขอให้อนุมัติใช่
ใช่ใช่พอได้อ่ะ เพราะหนูถามในตลาดเขาบอกว่าถ้ารถใหม่ประมาณ10-20% ถ้า
ครับ
เอานี้6
ครับ
น้อยนะ
โอเคครับ ขอบคุณ
Recap ไอความร่วมมือวันนี้แล้วก็เรามีแผนยังไงอะไรกันขยายเพิ่มทุนยังไงจากเขาถือหุ้นเท่าไหร่อีโตชูเข้ามาถือเท่าไหร่อะไร เล่าให้ฟัง recap
ครับ ITOCHU กับทางบริษัทพรีเมียมนะฮะสองบริษัทถือเท่ากันประมาณ 25.5% นะครับก็ถือเป็นที่ถือหุ้นใหญ่นะฮะบริษัทเป็นบริษัทญี่ปุ่น 51% นะครับ ก็น่าจะเป็นบริษัท การเงินบริษัทเดียวมั้งครับที่มี ต่างชาติต่างประเทศถือหุ้นระดับที่สูงนะครับแต่ต้องเรียกว่าเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะครับฐานเงินของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าดีที่สุด ในระบบการปล่อยสินเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น AEON Easy Buy ที่เขาทำในเมืองไทยเนี่ยเขาก็มีข้อได้เปรียบไม่งั้นอยู่ไม่ได้หรอกครับนะครับเราไม่ได้น่าจะเป็นบริษัทเดียวนะครับที่ มีผู้ถือหุ้นเป็นชาวต่างประเทศนะครับนะฮะ ผมก็มองว่าเราก็ได้เปรียบในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนจากสันดาปไปเป็น EV อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ อยู่กับญี่ปุ่นนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับผมว่ายังไงก็ดีกว่าอยู่กับจีนนะครับเพราะจีนก็เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปน่ากลัวนะครับ
การได้อีโตชูเข้ามาร่วม
ครับ
ทำให้เราเกิดความแข็งแกร่งยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ITOCHU เป็นบริษัทใหญ่มากนะครับความจริงถ้าคุณทราบเนี่ยเขาอยู่เป็น1 ใน 5บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น อยู่อันดับ3ใหญ่กว่าโตโยต้าด้วยนะครับเขามีธุรกิจครอบคลุมมากมายนะครับการที่เขาเลือกเราเนี่ยผมเชื่อเขาก็ต้องมีเหตุผลที่มองแล้วว่าเราเป็นฐานที่จะขยายได้มากขึ้น นะครับ
จะเสริมกันในการได้เป้าหมาย
แน่นอนครับแน่นอนครับโดยเครือข่ายที่เขามีเนี่ยมันทำให้เรากว้างขึ้นมาอย่างมากมายเลยครับ